ก็จงพราววาวพราวสกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่วงพราวไล
พราวไล ฟ์
เอียนเอ็งมานี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเย็น
มานี่
ไป
เถียงโอ้โหเถียงเถียงโอ้โหมานี่เลยจะโบยให้หลังลายเลยมานั่งนี่
จะบอยด้วย
มานี่เลย
ทำไมต้องบอย
โอ้โหโอ้โหนี่มาเถียงเถียงกันแล้วเนี่ยเถียงกันแล้วเนี่ยโอ้โหขอที
วิสาขาช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับสวัสดีครับ
คุณหลวงสวัสดีคุณหลวงครับสวัสดีคุณหลวงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยค่ะอะไรอ่ะ
วันนี้
คุณหลวงช้างอีท่านี่อีท่านี่กระด้างกระเดื่องกับกระผม
คุณหลวงช้างอีธาตุนี่เลยเหรอ
อืม
โอ้โห ไปเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
จัน
คนละเรื่องกันแล้ว
คือคนละเรื่องกันเลยนะ
คนละเรื่องกันแล้ววันนี้
วันนี้เราคุยเรื่องธาตุรัก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
พูดเรื่องอะไรนะตรงนี้
ธาตุรัก
ธาตุรักเหรอ
ใช่
คือมันผิดแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ
ธาตุรักจริงแต่ธาตุเนี่ยดินน้ำลมไฟไม่ใช่ธาตุเทียน
เออ ใครเขียนสคริปต์วะ ไม่บอกแต่แรกอ่ะโอ้โหเล่นเต็มเลยเล่นเต็มเลยเนี่ย
โง่เหลือเกิน
ไอ้อย่างนี้เขาไม่เรียกเคี่ยนเขาเรียกต้อน
เออ เออจริงเหรอ
รู้สึกอยู่ดีๆขาก็ไม่มีแรง โอ๊ย
วันนี้คุยเรื่อง
อ่
ถูกต้อง
ธาตุกับ
า
ค่ะ
ความรัก
อ่า
งั้นเดี๋ยวเรานั่งกันก่อนดีไหมคะ
เออ ดีดีดีเมื่อ
ดีครับ
เชิญค่ะ
กี้เหนื่อยเออเออนั่งก่อน
มา
อุ้ยตายนึกว่าจะถูกเคี่ยนซะแล้ว
อ่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเนี่ยเราเพิ่งผ่านวันวาเลนไทน์มาเมื่อวาน
วาเลนไทน์สิ เออ
ได้บ้างไหมดอกไม้ช็อกโกแลตเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้ซื้อให้เขาหรือมีคนเอามาให้
ได้ซื้อให้เขา เนี่ย
หมดไปหลายหมื่นอ่ะ
เป็นคนอย่างเงี้ย
เออ
ไม่หรอกไม่กินไดเอทอยู่
โอ
โอ้โห
้ ย
ใส่บ้า
ผมว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ ธาตุกับความรักเนี่ยนะฮะใครธาตุอะไรดูยังไงจัน
คืออันเนี้ยสำคัญเลยนะเพราะช่วงแห่งความรักเนี่ย
เออ
อุ๊ย
ลิตา
เฮ้ยโอ้โห
ทำไมต้องไปเขินแล้วทำอุปกรณ์ผม พังขนาดนี้เนี่ย
กุดเลยเนี่ยกุดเลยเนี่ย
หัวหลุดออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปใหม่
เออ นิสัยไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวโบยเดี๋ยวโบย
ได้แล้วอุ๊ย
โอ๊ย
โอ้
ช่างมันเถอะเอ้าโอ้โหแม่คุณ
ค่ะ
เรื่องความรักเนี่ยเป็นประเด็นยอดฮิต
ครับ อืม
ในขบวนการคำถามทั้งหมดที่คนถามเวลามาดูดวงเนี่ยคำถามเรื่องความรักนี่มา เป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย
และยิ่งช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
แน่นอน
หนีไม่พ้นเรื่องนี้แต่หลายคนผมว่าคุณผู้ชมก็สงสัยว่าเวลาไปถามหมอดูว่า
อืม
เราจะเป็นคู่กันหรือเปล่าเนี่ย
เออ
อ่า เธอคนนี้จะเป็นคู่ฉันหรือเปล่า
โอ้โห
จะต้องเป็นเธอเท่านั้นหรือเปล่า
ดีจังเลยอะละครมีละครเวทีชื่อนี้ด้วยนะคะ
ผมไปดูมา
เป็นยังไงบ้าง
เออ
โอ้โหสนุกมาก
คะพี่
ผมก็ไปดูมาเพลงเพราะมาก
อ่ะมาต่อเรื่องความรักของเรานะครับคือว่าคนก็คงสงสัยแล้วว่าเอ๊ะเวลาเขาดูว่าใครจะเป็นคู่ไม่เป็นคู่กันเนี่ย
ดีจัง
ดูยังไงนะครับ
อืม
อืม
วันนี้ก็เลยแนะนำในเรื่องของธาตุ
อ่านี่ไง
นะครับหลักการดูคู่เราก็จะดูว่าใครที่มีธาตุที่เหมาะสมกันเนี่ยอยู่กันก็ง่ายขึ้น
อืม
ใครที่มีธาตุที่ขัดแย้งกันเนี่ยอยู่กันแล้วก็อาจจะมีปัญหาเยอะหน่อยอืาทีนี้วิธีการดูธาตุนะครับอย่างที่น้องฮ่องเต้ถามนะครับ
อ ม่ ใช่
บางคนไม่ดูจากอะไร
ค่ะ
สิ่งที่เราจะดูก็คือว่าเราต้องดูจากวันเดือนปีเกิดหรือว่าราศีเกิดของเราเวลาแบ่งธาตุเนี่ยนะครับง่ายสุดเลยคือมีสี่ธาตุ
ครับ อืม
นะครับดินน้ำลมไฟ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือว่าหนึ่งธาตุเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสามราศี
โอ้ไง
อย่างธาตุดินนะครับก็จะมีราศีมังกรราศีพฤษภราศีกัน
โอเค
นะครับธาตุน้ำก็จะมีราศี
มีน
มีนกรกฎและก็พิจิกนะครับธาตุลมก็มีราศีกุมเมถุนตุลธาตุไฟนะครับก็คือราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะครับอ่าทีนี้พอเรารู้จัก
อืม เออ อ๋อ ครบถ้วน
ธาตุของตัวเราแล้วเนี่ยนะครับหลักการง่ายสุดเลยเนี่ยเวลาเราจะดูว่าใครเป็นคู่กับใครเนี่ยนะครับ
อืม
คู่รักเนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลากหลายแบบนะ
อ่า
เอาแบบที่แมทช์กันก่อนดีกว่านะครับเรียกว่าถ้าสองธาตุนี้มาเจอกันปุ๊บเนี่ย
อ่าเออดี เข้ากันเลย
อือหือดูดกันเลยอย่างนี้
เป๊ะเป๊ะดูดูดเลยเหรอ
ไม่หมายถึงเหมือนแม่เหล็ก
อ๋อเออดึงดูด
ดูดเข้ามา
อ่า
กัน ดึงดูดกัน
ดึงเข้าหากันเลย
ค่ะ
อืม
นะครับก็คู่แรกเลยเนี่ยที่ถือว่าเป็นคู่ที่ ภาษาดวงเขาชอบใช้ว่าสมพงษ์
นะ
ค่ะ
นะครับก็คือคู่ธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟอ่
โอ
อ๋อ
า ชุดนี้นะครับลม
้
ครับ
ค่ะ
นะครับใครอยู่ในผังนี้นะฮะลมแล้วก็ไฟ
ไฟ
อืม
นะครับกลุ่มลมกับกลุ่มไฟเนี่ยเข้ากันได้ดีนะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่า
อืม
เวลาเราจุดไฟเนี่ยก็ต้องมีอากาศมีออกซิเจน
ค่ะ
อืม
นะครับอากาศทำให้ไฟติด
อืม
อืม
นะครับสองธาตุนี้ถ้าเกิดมาเจอกันเนี่ยโหมกระพือเลย
spark spark
spark spark
อ่านะครับดังนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มธาตุลมนะครับไม่ว่าจะเป็นราศีเมถุนราศีกุมราศีตุลนะครับหรือแม้กระทั่งธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูเนี่ย
เออ ครับ
สองกลุ่มนี้เจอกันปุ๊บ ปิ๊งกันปั๊บเลย
เจอแล้วเป็นเรื่อง
อืม
เพราะว่าสองธาตุเนี่ยเป็นธาตุที่เขาเรียกว่าเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ครับ
ไฟเนี่ยจุดแล้วก็ไม่ไม่ค่อยนิ่งนะ
อืม ค่ะ
ฮะ
ลมก็พัดไปพัดมานะครับก็เรียกว่าทั้งในเรื่องของความคิดวิธีการไลฟ์สไตล์เนี่ย
ครับ
มักจะไปกันได้ดีวันนี้ก็อีกหนึ่งชุดที่เข้าได้ดีเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับก็คือธาตุดินนะครับมังกรพฤษภกันแล้วก็ธาตุน้ำนะครับมีนกรกฎพิจิกนะครับ
เออ เออ
อืม
อ๋อ ดินกับน้ำไง
ดินกับน้ำเนี่ยนะครับ
ชุ่มไงชุ่ม
ใช่ดินเนี่ยก็เป็นธาตุที่แบบดูแข็งๆหน่อยนะครับแต่พอเจอน้ำปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อ่า
น้ำสามารถแทรกซึมเข้าไปในดินได้อ่านะครับดังนั้นคู่รักที่เป็นธาตุดินและก็ธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็นคู่ที่มีความสามารถในการปรับตัวเข้าใจการโอนอ่อนผ่อนตาม
อืม เออ อุ้มกัน อุ้มกัน
ดินก็เป็นธาตุที่เรียกว่าเป็นเหมือนแบบมีจุดยืนมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับน้ำนี่ก็เป็นธาตุที่เหมาะสำหรับในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันนะครับก็เรียกว่าเป็นคู่ที่เติมเต็ม ซึ่งกันและกันนะครับความรักประเภทนี้เราเรียกว่าเป็นความรักแบบที่เติมเต็มนะครับ
อืม สมพงษ์สมพงษ์
คนหนึ่งอาจจะมีอะไรบางอย่างขาดไปอีกคนหนึ่งก็มีสิ่งที่มา
ทดแทนอืม
ชดเชยทดแทนนะครับยังมีอีกแบบหนึ่งด้วย
เออ
นะครับเมื่อกี้คือคู่เติมเต็ม
ครับ
ค่ะ
นะครับเช่นคนหนึ่งกินเผ็ดคนหนึ่งอาจจะกินเค็ม
เออ
คือไม่ต้องแย่งเครื่องปรุงกัน
อ่า
ค่ะ
มีแบบคู่เหมือนก็มีนะก็คือพวกที่ธาตุเดียวกันเลย
อ๋อ ครับผม
อืม
นะครับอย่างเช่นเราธาตุลมแฟนเราก็ธาตุลมอ่าเราธาตุดิน
อ่า ธาตุลม
เฮ้ย
แฟนเราก็ธาตุดิน
คิดอะไรเปล่ามองหน้าคิดอะไรเปล่า วาเลนไทน์อย่านะอย่านะ spark ง่ายนะ
กำลังกำลังกำลังอ่อนเลยนะ
คุณผู้ชมจะเห็นตัวอย่างชัดเจนเพราะว่าอันนี้เป็นคู่เหมือนจริงๆเพราะธาตุลมเหมือนกัน
ฮะ ฮะ
ค่ะ
เหมือนกันที่หุ่น
อยากจะแยกทางกับตรงนี้
ลมก็เยอะอยู่นะจริงนะในนี้
อ่านะครับดังนั้นคนคนธาตุลมก็คือคนที่ธาตุเดียวกันก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับในวิธีการคิดวิธีการมองอะไรก็ตามนะครับนั่นคือเขาเรียกว่าคู่ที่เหมือนกัน
ครับ ฮะ อืม ครับ เหมือนกันเลย
ทีนี้เนี่ยมามาถึงคู่ที่เป็นปัญหา
นี่ไงนี่ไงประเด็นอ่ะ
เจอกันปุ๊บนี่อาจจะ spark กันหลายครั้งหน่อยกว่าจะติด
เออ
อ่านะครับ
ต้อง spark หลายครั้งด้วย
spark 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 เงี้ยเออ
เหมือนหัวเทียนบอด
อ่า
อ่าอ่า
นะครับก็คือคู่ที่อ่าบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นคู่ที่ขัดแย้งกันนะครับอันนี้ก็ลองดูนะก็จะมี
เออเออเดี๋ยว
คู่แรกเลยทุกคนรู้จักกันดีน้ำกับไฟอ่า
เออน่าสนใจ
เออ
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
อ่าแล้วน้ำกับไฟอ่ะ
ถ้าไก่กันแล้วก็ดีอ่ะเออ
ทำ
อ่านะครับน้ำกับไฟเนี่ยถือว่าเป็นธาตุที่ขัดแย้งกันนะครับดังนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มของธาตุน้ำนะครับมีนกรกฎพิจิกนะครับเมษสิงห์ธนูนะครับก็ถือว่าโดยพื้นฐานของธาตุเนี่ยมีความขัดแย้งกันอยู่ยังมีคู่นึงด้วยนะ
เออ เออ อืม เออ ครับ
มีคู่ไหนคะ
นะครับที่ขัดแย้งกันนะครับก็คือธาตุดินกับธาตุลม
อ๋อดินกับลมนี่ขัดแย้งกัน
ใช่เพราะว่าลมเนี่ยเป็นธาตุแห่งการเคลื่อนไหว
ครับ
ดินเนี่ยก็อยู่นิ่งๆไง
อืม
ไอ้คนหนึ่งก็อยากจะออกไปเที่ยวไอ้คนหนึ่งก็
ค่ะ
เอออย่าเลยอยู่บ้านนะนะอยู่บ้าน
อยู่บ้านดีกว่าเอออะไรแบบนี้นะครับธาตุธาตุดินก็จะมีเนี่ยนะฮะมังกรพฤษภกันแล้วก็ลมกุมเมถุนตุลนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ในกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่ขัดแย้งกัน
อืม
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าอย่างลิตาเป็นธาตุลมใช่ไหมคะไปหลงรักผู้ชายคนหนึ่งมากแต่อยู่ธาตุดิน
ฮะ
แล้วยังไงอะคะต้องทำยังไงอะมันแบบมันไม่เข้ากันอะพี่
อืมจริงๆต้องบอกว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่คลาสสิกและเกิดขึ้นกับทุกๆคนผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีแฟนที่เกิดขึ้นในท่าที่ขัดแย้งกันเสมอแต่ความรักเนี่ยไม่ได้มีนิยามเดียวนะ
นั่นน่ะ อืม
คนเราที่รักกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเหมือนกันหรือว่าเติมเต็ม
หล่อเลยอะ
เข้าหากันอย่างเดียวถูกไหมฮะ
กระดาษปากกาจดพร้อมไหมฮะกระดาษปากกาจด
หล่อเลยอะ
อ่าแต่ว่าคนที่ขัดแย้งกันเนี่ยนะครับผมว่าหนึ่งเนี่ยสำคัญคือถ้าเกิดเราได้เข้าใจก่อนนะในเรื่องของโหราศาสตร์ที่เราพูดคุยกันวันนี้เนี่ยคืออยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจว่ามนุษย์มันมีความแตกต่างกัน
มีธรรมชาติที่แตกต่างกัน
ใช่นะครับไม่ได้หมายความว่าคนที่ธาตุเดียวกันเนี่ยโอเคอาจจะเข้ากันได้ง่าย
อืม
ค่ะ
แต่จะนานไม่นานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ดวง
อืม
อืม
บางคนเนี่ยเคยเห็นไหมคู่รักที่แบบเกลียดกันน่ะ ทะเลาะกันเนี่ยอย่างสองคนที่สมมติ
อืม
แซวกันไปแซวกันมาอยู่เรื่อยเนี่ย
ฉันไม่ชอบหน้าแก
เออ
ฉันเกลียดแก
เออ
อ่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเหมือนท่าที่ขัดแย้งกันแต่สุดท้ายแล้วก็มาลงเอยกันด้วยเรื่องของความรักได้ด้วย
อืม
บางคู่เนี่ยกลางวันทะเลาะกันเคยเห็นไหม
ค่ะอุ๊ยแล้วก็
โห ลงไม้ลงมือกลางคืนก็กลับมาคืนดีกัน
คือความรักมันไม่ได้อยู่ที่ธาตุอย่างเดียวมันอยู่ที่
อ่า
อืม
คือเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้อะไรง่ายมันง่ายขึ้นเพียงแต่ว่าความเข้าใจเป็นหลักมากกว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่คือสิ่งสำคัญเนี่ยก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ย
อืม
สนใจนอกจากตัวเราแล้วนะเรื่องนี้ให้เราสนใจ
อืม
สิ่งที่อยู่คู่กับเราด้วยนะครับไม่ใช่ดูว่าเราเป็นยังไงอย่างเดียวนะเราก็ต้องดูว่าคู่เรามีลักษณะแบบไหนถ้าเหมือนกับเราก็ถือว่าโอเคเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายให้กับเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือแม้กระทั่งถ้าหากตรงข้ามกับเราเราก็ต้องมองว่าเป็นสิ่งที่อาจจะมีอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อนก็ได้ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเกิดในธาตุในราศีไหนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์รักกันได้อย่างแน่นอนครับ
อืม อืม โอ้
โอ้ยดีจังเลยอ่ะวันนี้ก็ เดี๋ยวต้องกลับไปดูก่อนว่าผู้ชายใน list นี่แบบเป็นธาตุไหนกันบ้าง
แล้วเมื่อไหร่จะเอาน้ำจิ้มไก่ออกจากหน้าที
ลิตาแค่คิดว่าเออกำลังจะแบบจบช่วงแล้ว
ลิ้นเลียไม่ถึงอ่ะ
พี่เขาอาจจะปล่อยเราไปไม่
เออไม่
ก็ยังจะเล่นอยู่ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนครับมีของมาแจกอะไรนะ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับพวกเรานะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะกับช่วงพราว
พราวไลน์
พราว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 แล้วไปให้ถึงซึ่งปรารถนา พราวพราวทงนภา
สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
โอ้เธอ
นกเหยี่ยวฟอลคอน
นั้นเธอจงพราวพราว
ไทยประกันชีวิต
ก็จงพราววาวพราวสกาวมันดังดวงดาวที่สองฟ้า
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะลากันในค่ำคืนวันนี้นะคะ มีข่าวดี
อืม
มาฝากคุณผู้ชมนะคะ มูลนิธิจุฬาภรณ์และมูลนิธิธรรมดี ขอเชิญร่วมทอดพระป่ามหากุศล สร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ
ค่ะ ก็มาร่วมกันทำบุญได้นะคะ โดยโอนเงินเข้าธนาคารค่ะ ตามเลขที่บัญชีที่ปรากฏขึ้นณหน้าจอขณะนี้ค่ะเขาเรียกว่าบอกข่าวบุญ
ค่ะ
อ่าข่าว
อืม
แล้วก็มาบอกข่าวดีสำหรับแฟนๆ
บุญ
พราวไนท์
วันนี้วันนี้ข่าวดีอะไรอ่ะ
เอาของมาแจกสิคะให้เข้ากับเทศกาลแห่งความรัก
ไหนล่ะ โอ
ส้าวๆเนี่ยเขาต้องคู่กับเครื่องประดับ
อ่า
จะแจกเครื่องประดับ
อ๋อโหและไม่ธรรมดาด้วยสวยมาก
อ่ะเตรียมรออยู่ ของคุณแคนดี้สิไหนอ่ะ
อันนั้นไปไกลไปค่ะพี่ตั๊ก
อังกฤษค่ะ อันนั้นต้องอังกฤษอืม
ต้องไปถึงอังกฤษ อันนี้ใกล้ๆแต่ว่าสวยมากเหมือนกัน
โอ้ สวย
จากคาเลต้าจิวเวลรี่ค่ะ
อ๋อโอ้สวยด้วยโอ้ดีอยากได้ทำไงคะ
สวยด้วยค่ะ
ไปซื้อเลยค่ะ
อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ง่ายมาก ๆ นะคะ เข้า Facebook ของเรานะคะ
ค่ะ
facebook dot com slash passion to proud หรือ passion to proud dot com ค่ะ
โอ้โหแหมอย่างนี้ถือว่าเป็นแฟนของพราวไนท์นี่ดีจริงๆนะคะของดีๆเรามาแจกให้อยู่ตลอดเวลาเลย
อยากได้
<laughs> อยากได้
สมัครเองอีกละ
ขนลุกอยากได้จนขนลุกเลย
ต้องส่งคุณผู้ชมเข้านอนแล้วล่ะค่ะ
ค่ะนะคะก่อนจากกันก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน หลับฝันดีแล้วก็มีความสุขพรุ่งนี้ก็ตื่นมาพบกับสิ่งดีๆในชีวิตลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พราวไนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จงพราววาวพราวสกาวดังดวงดาวที่สองข้า พราว พราวท้องนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราวพราวพราวแล้วไปให้
ตัวเรายังไม่รักตัวเองแล้วเราจะมีโอกาสไปรักคนอื่นได้หรือเปล่า